โอ้โห หอดปูนครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห วันนี้เต็มทุกร้านครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวจีนครับ ด้านนี้เพิ่นกับท่าลงเรือครับเป็นเรือสำราญพี่น้องนี่ครับด้านพูนครับเป็นเรือสำราญครับ แต่ฟังเสียงเบา ก็น่าจะมีคนไทยนะครับบางส่วนนะครับ แต่ชาวต่างชาติเยอะกว่าครับ เอเชียทีครอบ2 ทุ่มครับโอ้โหสับเด้ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นเรือไวท์ออคิดครับ ไวท์ออคิด เรือสำราญครับ นี่คือโดนแปลอักษรพี่น้องนะครับ เริ่มแล้วครับโอ้โห งามเด้ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวขอพาพี่น้องไปชมนะครับ ไปชมการแปลอักษรครับ เริ่มแล้วครับ หนังกลางแปลงก็มีเนาะ โดนแปลอักษรก็มีครับเมืองไทยจัดเต็มครับ จัดเต็มรับให้ซีซั่นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เริ่มแล้วครับโดนแปลอักษรครับ ว้าว งามดีโอ้โห นี่คือเอเชียทีคครับ เอเชียทีคโอ้โห คนเต้นนะครับพี่น้องเมื่อนะครับ ด้านนี้ก็เป็นหนังกลางแปลงครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงเอเชียทีคครับ โอ้โห วันนี้คนมาเยอะมากครับพี่น้องนี่ครับ
ไอ้หนุ่มหมัดเมา ฉากแจ้งเกิดในตำนานของพระเอกคนหนึ่ง
หนังกลางแปลงครับ ฉายที่เอเชียทีคครับ
จะเป็นฉากแจ้งตาของผมไหมครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมกาจะขอพาพี่น้องมาย้างเทส้มภาพยามค่ำคืนนะครับที่เอเชียทีคครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ด้านพี่ก็คือเอเชียทีคสกายครับ ซึ่งคลิปก่อนผมกับพาพี่น้องมาตอน 18 นาฬิกาเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่มครับ
แบบนี้ก็ดีนะ
โอ้โห ด้านนี้เป็นหนังกลางแปลงครับ
ก็คุยสิ ถ้างั้น
โอ้โหพี่น้องไปนะครับ
ขอชะโงกคุยนิดนึงนะครับ
แบบนี้หาดูยากนะครับ
ไม่นานมานี้ผมไปหาพนักงานเก่าของบริษัทม้างามเขาช่วยอะไรเราไม่ได้เลย
หนังกลางแปลงนี่ครับ เมืองไทยก็ทำได้ทุกอย่างนะพี่น้อง
แต่ตอนนี้ยังเหลือคนสำคัญอีกคน ผมยังไม่ได้ติดต่อไป
โอ้โห
อดีตเจ้าของหลิงหลง
เมืองไทยทำทุกอย่างครับ
ที่ยืนยันได้ว่ากระต่ายแดงเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของคุณหวังไหมนะครับ
เพื่อการท่องเที่ยวครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ
เฮ้ย อะไรครับ
หนังเต้นนะครับ
ใครบอกให้นายลุกขึ้นดื่มน้ำเนี่ย ผมคอแห้งนั่งลง
<laughs> หนังกลางแปลงครับ
แหก ยังไม่นั่งเลยนั่งแล้ว
ว้าว
นั่งลงอีกครับนั่งอีก
<laughs> ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับมากับแฟนครับ นี่ครับ มองนี้ก็เป็นจุดชมวิวครับ
มังกรบินกรุ๊ป
ด้านนี้ก็เป็นม้าหมุนครับ ว้าวม้าหมุนครับ คนเต็มนะครับพี่น้องนี่ครับ
สวัสดีครับ ผมคือประธานของมังกรบินกรุ๊ปชื่อเฮอซิง
สวยจริงๆครับภาพยามค่ำคืนครับ
สวัสดีอ๋อเชิญเลยครับ
เดี๋ยวคืนนี้เพิ่นเกิดจะมีโดรนแปลอักษรพี่น้องโดรนแปลอักษรครับ คลิปนี้ก็เลย ตั้งเจอผ้าพี่น้องมาส้มเนาะ มาส้ม โดรนแปลอักษรครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เรารวบรวมสายพันธุ์ม้าไว้50 สายพันธุ์จากกัน30 ประเทศ
นี่ครับพี่น้อง
ผมค่อนข้างจะหมกมุ่นกับการรวบรวม
ด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะ
อย่างที่คุณเห็นม้าของผมที่นี่ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดคุณเหลือครับผมอยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับม้าของคุณ
ให้โซลูลาครับพี่น้อง นี่ครับ คนเต็มนะครับโอ้โห
และเสนอสอบมาดูนักข่าวดูเหมือนปัญหาคงไม่ใช่เรื่องเดิมอีก อะไรกัน
ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ ปะปนกันครับ
บริษัทม้างามเพิ่งผลิตม้าจากหุ้นของคุณและฝ่ายงานเป็นลูกของแม่ม้าที่ชื่อหลิงหลงซึ่งรวมอยู่ในราคาที่ผมคุณชนะคดีที่คุณทางออกยังไง
การชิงช้าคนก็หลายครับ เต็มนะครับ ป้าดีครับพี่น้อง
ว่าไปเลย
ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับโอ้โห ด้านชิงช้านี่เยอะจริงๆครับ หลั่งไหลมาเที่ยวครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อนะครับ เต็มนะครับ ว้าว นี่ครับ วันนี้มาอย่างล้นหลามครับ มาเที่ยวที่เอเชียทีคครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ ตอนนี้เมืองไทยก็เป็น high season เนาะ ชาวต่างชาติก็หลั่งไหลมานะครับมาเที่ยวเมืองไทยครับ เดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องไปที่ท่าเรือนะครับ ไปส้มภาพบรรยากาศเนาะว่าจะเป็นนั่นเลิศนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างไรครับ ด้านนี้ก็เป็น robot ครับ <laughs> robot Excuse me ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ตอนรอบ 18 นาฬิกานั้นคนกระหลายครับพี่น้องแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มเนาะนี่ครับ 2 ทุ่มคนยิ่งเยอะครับ ด้านท่าเรือนี่ครับป๊าด ด้านท่าเรือแทบเดินไม่ได้พี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านท่าเรือแต่ของจริงครับนี่ครับ ป๊าด ด้านนี้แต่ของจริง มืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เพิ่นคาลงเลิกครับ ป๊าดดิครับ มาเป็นทัวร์เลยครับ อือหือ มามืดฟ้ามัวดินพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ เป็นท่าเรือเอเชียทีคครับ เป็นท่าเรือที่หนึ่งครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทัวร์ครับ โอ้โห วันนี้มาอย่างล้นหลามครับพี่น้องเพื่อนนะครับ ป๊าดนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โหนี่ครับเป็นชาวฝรั่งครับหอดพูนครับ นี่เนี่ยคือเมืองไทยครับพี่น้องเมืองไทยใครก็อยากมาเนาะ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นชาวจีนครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนป๊าด มาอย่างล้นหลาม อือหือ มาเป็นทัวร์ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหหอดปูนครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ธงสีฟ้านี่คือชาวจีนพี่น้องนะครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวจีนครับธงสีฟ้านี่ครับ โอ้โห มาอย่างเยอะเนาะนี่ครับ ต่อแถวลงเรือครับเป็นเรือสำราญ ป้าพี่น้องเบิ้ลนะครับหอดปูนครับโอ้โหนี่ครับ วันนี้แตกเรียบร้อยครับ รอบ 2 ทุ่มนี่ครับ โอ้โหวันนี้เอเชียทีคแตกเรียบร้อย Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ นี่ครับ วันนี้ร้านอาหารเต็มทุกร้านครับ โอ้โห รอลงเรือครับพี่น้องเพื่อนนะครับ เป็นทัวร์เลยครับ ทัวร์จีนบุกไทยเนาะ วันนี้ทัวร์จีนบุกไทยครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับเป็นชาวฝรั่งครับ ว้าว โอ้โห มาอย่างล้นหลามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านซ้ายมือก็เต็มครับ มีทั้งชาวฝรั่งเนาะ ชาวจีนครับ โอ้โห วันนี้เต็มทุกร้านครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวจีนครับ แต่คลิปนี้ขอลงพรุ่งนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าคืนนี้อาจจะตัดต่อไม่ทันครับ เพราะว่ากาต้องเอาไปตรวจสอบลิขสิทธิ์เนาะเพราะว่าเพลงดังนะครับ คืนนี้อาจจะตัดต่อไม่ทันครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โห ด้านนี้เพิ่นกระท่าลงเรือครับเป็นเรือสำราญพี่น้องนี่ครับด้านพูนครับเป็นเรือสำราญครับ ป๊าด ลั่งไหลมากเทศเมืองไทยเนาะนี่ครับ เรือไวท์ออคิดครับพี่น้อง ไวท์ออคิดครับ เป็นเรือสำราญครับ ครับ เต็มนะครับ แต่ฟังเสียงเบา ก็น่าจะมีคนไทยนะครับบางส่วนนะครับ แต่ชาวต่างชาติเยอะกว่าครับ เอเชียทีครอบ2 ทุ่มครับโอ้โหสับเด้ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นเรือไวท์ออคิดครับ ไวท์ออคิด เรือสำราญครับ เต็มนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้อง มองนี่กะเหมาะแก่การพาแฟนมากนะครับ มาหากินข้าวเนาะ นี่ครับพี่น้อง มาอย่างล้นหลามครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โห แต่เข้าไปไม่ได้นะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ แต่คืนนี้เพิ่นก็จะโซ่ด้วยพี่น้องโซ่โดรนแปรอักษรครับ อีกสักครู่ก็จะโชว์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอพาพี่น้องมาย่างส้มภาพบรรยากาศเนาะ ว่ามีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายสำเร็จนะครับ โอ้โห เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ครับ ถ้าเพื่อมาเมืองไทยก็ต้องมาที่เอเชียทีคนะครับรวมทั้งไอคอนสยามครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ <laughs> โอ้โห มาเที่ยวเมืองไทยก็มีแต่ความสุขเนาะ ฟังเสียงเว้าและขายชาวจีนครับ ด้านนี้ขึ้นเรือแล้วครับ ด้านนี้คือเรืออะไรเนาะครับ ด้านนี้ขึ้นเรือแล้วครับ โอ้โห งามเด้ครับภาพยามค่ำคืนนี่ครับ นางเต้นนะครับเป็นชาวฝรั่งครับ ป๊าด รอขึ้นเรือครับหอดปูนครับพี่น้องเบิ่งนะครับ เพิ่นทาขึ้นเรือครับ ด้านนี้ก็รอขึ้นเรือครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องเบิ่งนะครับ ว้าวนี่ครับ งามเด้ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห มาเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ก็จะสิเว้าได้เลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบใดนะครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ FC เนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ ขอเชิญเข้ามาเที่ยวเมืองไทยครับ เมืองไทยไปได้ทุกที่ครับ ไปได้อย่างเสรีครับ แต่ขอให้มาถูกกฎหมายนะครับ ต่อไปจะขอพาพี่น้องไปด้านซ้ายมือเนาะนี่ครับ แต่เพลงเสียงดังมากครับพี่น้อง เพลงดังมากครับมาถ่ายคลิปก็ต้องยั้งหนีครับ เดินหนีเสียงเพลงครับ ชาวต่างชาติมาซื้อเสื้อผ้าเนาะมาซื้อของที่ระลึกครับ โอ้โห เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวสวยๆงามๆครับพี่น้อง เสื้อผ้าก็สวยงามมากครับ ว้าวนี่ครับ งามเด้ครับเสื้อผ้านี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นทางเข้ามาเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มาอย่างล้นหลามครับ บัดนี้กาสิพาพี่น้องไปรอชมโดรนเนาะ โดรนแปลอักษรครับ จะพาพี่น้องไปที่ จุดชมวิวครับ ด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ผมมารอบเลิกกับสุขเจอสุขใจพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวที่เอเชียทีคนี่ครับมาเห็นรอยยิ้มของชาวต่างชาติกันสุขเจอสุขใจครับ โอ้โหเต็มนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ บ้านผีสิงครับ ด้านนี้ก็ชิงช้าสวรรค์หรือว่าชิงช้ายักษ์ครับเอเชียทีคสกายครับ สูงมากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สูงจริงๆครับ ด้านผีก็เป็นชาวต่างชาติครับ ว้าว นี่คือโดรนแปลอักษรพี่น้องนี่ครับ เริ่มแล้วครับโอ้โห งามเด้ ว้าวว้าวว้าวนี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวขอพาพี่น้องไปชมนะครับ ไปชมการแปลอักษรครับ เริ่มแล้วครับ หนังกลางแปลงก็มีเนาะ โดรนแปลอักษรก็มีครับเมืองไทยจัดเต็มครับ จัดเต็มรับให้ซีซั่นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เริ่มแล้วครับโดรนแปลอักษรครับ ว้าว งามดีโอ้โห ว้าวพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ
चलो देखते हैं क्या होगा। वो बोल रहा था ना वो कोई मोहल्ले वाले है।
ว้าว คนเต้นนะครับ มารอส้มเนาะ โอ้โห สวยจริงๆพี่น้องด้วยนะครับ ว้าว โอ้โห งามเด้พี่น้อง <laughs> ว้าว สวยงามมากครับ ปีนี้จัดเต็มเนาะ โอ้โห สวยจริงๆครับพี่น้องด้วยนะครับ โอ้โห โอ้โห สวยงามมากพี่น้อง The Season of Happiness ว้าว โอ้โห สวยจริงๆครับ โอ้โห เอเชียทีค
พี่ดูถ่ายวิดีโอไว้ไหม
ว้าว อือหือ สวยงามมากครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ ว้าวคนเต็มนะครับ นี่ครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ มาทาส้มโดนแปลอักษรครับ ปีนี้จัดเต็มครับ รองรับไฮซีซั่นครับโอ้โห ป๊าด ด้านหน้าคนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ว้าวไปแล้วครับ โดนแปลอักษรครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อพี่น้อง ถ้าเพื่อเฮามาส้มก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ โอ้โห สวยงามมากครับว้าว <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยครับ มาท่าส้มโดนแปลอักษรครับแล้วก็มาส้มหนังกลางแปลงพี่น้อง มาส้มหนังกลางแปลงที่เอเชียทีคครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ คนเต้นแล้วครับพี่น้องรอบ2 ทุ่มนะครับอยู่ที่เอเชียทีคครับโอ้โห ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังก็เต้นครับ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นเกิดมาอย่างล้นหลามเนาะมาเที่ยวเมืองไทยมาส้มโดนแปลอักษร แล้วก็มาชมหนังกลางแปลงนะครับ ถ้าผู้ว่างผมก็ต้องขอเชิญนะครับ FC เนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับก็ขอเพิ่มมาเที่ยวเมืองไทยขอเพิ่มมาเที่ยวที่เอเชียทีคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อถ้าเพื่อชอบเจอกันขอไลค์ฝากแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย Welcome to Thailand ครับ